ขอต้อนรับสู่ช่อง Uranian Line คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปของชาวราศีพฤศจิก สำหรับชาวราศีพฤศจิกคุณดูคลิปนี้ และชาวราศีสิงห์ชาวราศีกุมภ์ชาวราศีพฤษภคุณดูคลิปนี้ได้ เหตุการณ์จะเกิดขึ้นกับคุณ 100% บวกลบ และสำหรับทุกราศีเลย เช่น คุณเป็นคนราศีเมษคุณเป็นคนราศีกันย์คุณจะเป็นคนราศีใดแล้วแต่ ถ้าคุณมีดวงดาวเช่นดาวอังคารดาวพุธดาวเสาร์ดาวพลูโตอยู่ในราศีพฤศจิก คุณดูคลิปนี้ได้เช่นกันนะครับ เหตุการณ์จะเกิดขึ้นกับคุณ 50% บวกลบ คราวนี้วันที่ผมเห็นสมการก็คือวันที่ 13 เดือน 7 กรกฎาคม 2565 คือวันตรงกลาง สามารถเกิดก่อนได้ 2 วันถึง 3 วัน และเกิดหลังได้ 2 วันถึง 3 วัน อิทธิพลทั้งหมด 7 วัน คราวนี้เนี่ย สมการนี้นะครับ ก็คือ ดาวเสาร์ศูนย์รังสีกับ ดาวอาทิตย์โพไซดอนเท่ากับจุดเจ้าตาอาทิตย์ ความหมายจะแปลว่า วันที่จะต้องรวบรวมกำลังใจ แสดงการวางตัว บุรุษ ผู้เป็นแบบอย่างในฐานะนักเรียนหรือครู หรือผู้ซึ่งแสดงตัวเด่นกว่าผู้อื่น หรือ ทำตนให้แตกต่างจากผู้อื่น การศึกษา แบบอย่าง การพัดภาคด้านปัญญาหรืออุดมการณ์ คำแนะนำ การอบรมสั่งสอนเลี้ยงดู บุคคลซึ่งแตกต่างทางปรัชญาชีวิต อันนี้ผมอ่านจากตำราเยอรมันนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาลงรายละเอียดนะครับ ทุกราศีเลยนะครับ ถ้าคุณมีจุดเจ้าตานะครับ หรือดวงดาวนะครับ อยู่ที่ค่าองศาที่ 7 องศาราศีพฤศจิก 24 ลิบดา เหตุการณ์จะเกิดขึ้นกับคุณครับ 100% นะครับ แต่ถ้าเลื่อนมาก็จะเกิดขึ้น 90 80 70% ลดหลั่นกันไปนะครับ ทีนี้ผมจะมาอธิบาย เรื่อง ที่ดีๆนะครับ ที่ดีเรื่องงานเรื่องของเงินที่ดี 70% นะครับ คราวนี้เรามาดูนะครับจุดที่มาสู่รังสีคือดาวสองตัวรวมกันก็คือ ดาวเสาร์กับดาวทิพย์โพไซดอนนะครับ center ตรงกลางเรียกว่าศูนย์รังสีหรือภาษาอังกฤษเรียกว่าจุด midpoint คราวนี้ในจุดที่มาสู่รังสีในจุด midpoint เนี่ย ที่ผมบอกว่าอยู่ที่7องศาราศีพิจิก24 ลิบดาเนี่ย อันนี้ได้รับอิทธิพลของดาวพุธในราศีมิถุนอันนี้ก็จะเป็นจุดที่บอกว่า ช่วงนั้นเนี่ยตัวคุณจะมีเรื่องของการติดต่อเรื่องของการเดินทาง เรื่องเอกสารสัญญาการเจรจา คราวนี้เดี๋ยวผมจะลงรายละเอียด คราวนี้เนี่ยคนอยากให้ผมสรุปคลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาสรุปคลิปนี้กันนะครับ เรามาดูนี่นะครับ ดาวเสาร์ในการโคจรจริงณวันนั้นเนี่ย ก็ทำมุม45องศาของดาวพฤหัส ซึ่งอันนี้ก็จะตีความหมายประมาณว่า คุณจะมีเรื่องของความสำเร็จบางอย่างที่คุณอาจจะแบบ ได้อย่าง คือจะได้บางสิ่งบางอย่างคุณอาจจะต้องยุติบางสิ่งบางอย่าง เพื่อทำให้บางสิ่งบางอย่างที่คุณจะได้เข้ามาใหม่เนี่ยมันเกิดขึ้นเช่น เหมือนคนแบบ จะไปทำงานตำแหน่งเนี้ย ตำแหน่งใหม่ที่ดีขึ้น คุณอาจจะต้อง ออกจากตำแหน่งเก่าอย่างนี้ก็ได้นะง่ายๆ แบบ หรือแบบ คุณอาจจะขายของบางสิ่งบางอย่างได้ แต่คุณอาจจะเจอการต่อรองอย่างเงี้ยก็ได้นะ ก็คือข้อจำกัด เพราะว่า พฤหัสเนี่ยมันคือเรื่องของความสำเร็จใช่ไหม คราวนี้เนี่ยผมจะมาทำตัวอย่างให้คุณดูนะครับ การประกบดวงของผู้ชายผู้หญิงนะครับ วงในสีฟ้าเนี่ยอันนี้คือดาว กำเนิดของผู้หญิงนะครับ และวงนอกสีขาวเนี่ย คือดาวกำเนิดของผู้ชายนะครับ คราวนี้เนี่ยถ้าคนสองคนนี้เขาแต่งงานกันจะเกิดอะไรขึ้น คุณดูนะครับ ในดวงกำเนิดของผู้หญิงเนี่ย จุดเจ้าตาจันเนี่ยเขาตรงข้ามกับดาวทิพย์ฮาเดสก็คือความเป็นม่ายทุกขเวทนา อาชีพฮาเดสเนี่ยก็คืออาชีพที่เกี่ยวกับงานด้านสาธารณสุขอย่างเงี้ยก็ได้นะครับ และก็มาเจอทำมุม 45 องศากับดาวเสาร์ ในดาวกำเนิดเขาแล้วก็ทำมุม 90 องศากับเมริเดียน เมริเดียนก็หมายถึงพ่อสามี ทีนี้จุดเจ้าตาจันก็หมายถึงความเป็นแม่อารมณ์ผู้หญิงในบ้าน คราวนี้เนี่ยพอเขาแต่งงานเนี่ย ดาววงนอกสีขาวเนี่ยคือดาวกำเนิดของผู้ชาย พอเราเอาดวงมาประกบดูนะครับ จุดเจ้าตาจันของผู้ชาย ก็มาเจอกับ จุดเจ้าตาจันกำเนิดของผู้หญิง ถ้า อันเนี้ยถ้าเกิดมาประกบกันอย่างเงี้ยแล้วเจอแค่เนี้ยถือว่าดีมาก คือ เรียกว่า ทางดวงยูเรเนียนเนี่ยเขาเรียกว่า aspect คือทับกัน ถ้าเจอกันแค่นี้นะ จันทร์วงนอกมาเจอจันทร์กำเนิดคือจันทร์ของผู้ชายมาเจอจันทร์ของผู้หญิงอันเนี้ยดี แต่ มันไม่ได้แค่นั้น จุดเจ้าตาจันทร์ของผู้ชายเนี่ย ก็ต้องมาเจอดาวเสาร์ของกำเนิดของผู้หญิง จันทร์เสาร์เนี่ยแปลว่าแม่ม่ายแล้วก็มาเจอดาวทิพย์ฮาเดสของผู้หญิงด้วย และ ในดาวกำเนิดของผู้ชายเนี่ยจุดเจ้าตาจันทร์เนี่ยเขาเนี่ย ก็คือ ตรงข้าม180องศากับดาวเนปจูน ก็คือมีภรรยาที่ ไม่ชัดเจน คราวนี้พอเอาดวงมาประกบอย่างเงี้ยมันก็จะแปลว่า เมื่อเขาแต่งงานกันเนี่ย ก็จะเป็น ภรรยาที่ มีโอกาสเลิกหรือว่า มีความทุกข์เวทนาฮาเดส อันเนี้ยเป็นสิ่งที่ ค่อนข้างที่จะทำให้ไม่ค่อยดีอ่ะ อันเนี้ยเราต้องระวังนะครับ อันนี้ผมก็เลยมาทำตัวอย่างให้ และก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ย จันเนี่ยก็หมายถึง ภรรยาความเป็นแม่เมอริเดียนหมายถึงพ่อสามี เหมือนแต่งงานกันแล้วเนี่ยก็คือเป็นสามีภรรยาที่มีข้อจำกัดก็คือ อยู่กันไม่ได้หรือว่ามีปัญหาความทุกข์เวทนา ก็คือฮาเดสดาวเสาร์นี่ก็คือข้อจำกัด เช่นอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ค่อย เข้ารูปเข้ารอยในการที่จะสื่อสารทำให้มีความไม่ชัดเจนเพราะว่ามีดาวเนปจูน คือจุดเจ้าตามมาโยงเนี่ยแล้วก็มีดาวพวกนี้ อันเนี้ยก็คือ มันจะเป็นผลที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ผมก็เลยมาทำตัวอย่างให้ นะครับ คราวนี้ดาวเสาร์มันก็คือข้อจำกัด ฉะนั้นเนี่ยสมมุติว่าคุณขายของ คุณจะขายของได้ราคา แต่ว่าอาจจะมีคนต่อรองราคาคุณอย่างเงี้ย เช่นคุณจะขาย10,000คุณอาจจะโดนต่อ 9,000 อย่างเงี้ย คุณอาจจะต้องทำใจคุณอาจจะบอกได้แค่ 9,500 นะแต่ลดให้แล้ว เพราะว่ากำไรน้อยกำไรแค่1,000 เดียวเอง คือขายของมันต้องมีกำไรแบบเนี้ย คือไม่งั้นเนี่ย มันอาจจะแบบ ทำให้ เรียกว่าไงทำให้เราอาจจะแบบ ทำธุรกิจต่อไม่ได้อะไรก็อธิบายเพื่อให้เขาเห็นใจ ทำให้มันแบบมีความรู้สึกว่าเราลดราคาอะไรแล้วอย่างเงี้ย หรือบางคนแบบต้องไปทำงานหน้าที่ใหม่ ก็คือเป็นหน้าที่ใหม่บางอย่างที่เจาะจงมาที่ตัวคุณอย่างนี้ก็ได้ คนอื่นอาจจะทำไม่ได้หรือถ้าเป็นเรื่องความรักก็คือคุณอาจจะไปเจอคนที่มีข้อจำกัด เช่นแตกต่างหรือว่าพ่อแม่ไม่หรือว่า คนเก่าที่เราอาจจะเคย พบเจอมาคุยแล้วก็ถึงช่วงนั้นอาจจะมีความสัมพันธ์มิตรภาพที่หัวเราะกันดีกัน แบบอย่างนี้ก็ได้ก็คือพฤหัสเนี่ยคือเรื่องความสำเร็จที่เกิดขึ้นใหม่ นะเพราะพฤหัสเนี่ยเขาอยู่ในราศีเมษก็คือการเกิดความสำเร็จที่เกิดขึ้นใหม่แบบนี้ก็ได้ นะ ซึ่ง แต่เรามาดูนี้ต่อ เรามาดู ดาวทิพย์โพไซดอนแปลว่าปัญญานะครับนิพพานโพไซดอนตรงนี้ ก็มาเจอกับอะไรเอ่ย มาเจอกับตัวนี้ จุดเมฆก็คือการเกิด นี่ก็จะแปลออกความหมายว่า คุณจะมีกิจกรรมอาจจะเป็นเรื่องของงานบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้นใหม่ก็ได้เพราะว่ามีจุดเจ้าตาเนี่ย ascendant เนี่ย ตัว ascendant แปลว่าสิ่งแวดล้อมสิ่งแวดล้อมรอบข้างตัวเรานะครับที่บ้านที่ทำงานนะครับได้หมด เป็นเหมือนแบบความสำเร็จที่เราอาจจะไม่ได้คาดคิดอย่างนี้ก็ได้ เพราะว่า ascendant เนี่ยอยู่ในราศีมีนราศีมีนก็คือเรื่องของ สิ่งที่เรามีความรู้สึกว่าเช่นเราจะคิดว่าเราไม่ได้งานนี้พอถึงช่วงนั้นมีโอกาสที่เราอาจจะได้งานนี้อย่างนี้ก็ได้ หรือว่าเรื่องของความรักอาจจะแบบ ไม่ได้เจอคน แนวนี้มานานละหรือว่า มิตรภาพความสัมพันธ์ที่เกิดจากโลกออนไลน์ก็ได้ว่าเนปจูนเนี่ยแปลว่าอากาศก็คืออินเทอร์เน็ตก็ได้ หรือถ้าเป็นเรื่องงานก็คืองานที่ มีการติดต่อผ่านทางโลกออนไลน์ เช่นโลกอินเทอร์เน็ตหรือว่าข้อมูลบางอย่างที่ ตัวเราเนี่ยอาจจะแบบ เหมือนแบบได้พบเจอในสิ่งที่เรารู้สึกว่า มันไม่น่าจะมีเรื่องความสำเร็จเกิดขึ้นแต่ช่วงนั้นก็มีโอกาสที่มีเรื่องความสำเร็จใหม่ที่เกิดขึ้น ในสิ่งที่เราคิดว่าไม่ได้แต่ก็มีโอกาสที่จะได้แบบนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็คราวนี้เรามาดู จุดเจ้าตาทิตย์ ที่ในการโคจรจริงณวันนั้นก็ทำมุม 90 องศากับดาวทิพย์เซอุส คนสอนบางคนเขาก็จะบอกว่าโอ้ยเขาสอนมานานประสบการณ์10 ปี20 ปี30 ปีนู่น เพื่ออะไรเพื่อสร้างเครดิต คือจริงๆแล้วถ้าเกิดประสบการณ์ 20-30 ปีเนี่ยผมบอกเลยว่า ถ้าคุณประสบการณ์ขนาดนั้นเนี่ย คนที่มาเรียนกับคุณคอร์สเดียวอ่ะ คุณต้องสอนให้คนที่เรียนเนี่ยเป็นแล้วก็เก่งเลยแต่คนที่สอนเนี่ยเขาจะอ้างว่าอะไรรู้ป่ะ อ๋อคุณต้องไปศึกษา คุณต้องไปทบทวนโหราศาสตร์ซึ่งจริงๆแล้วไอ้คนสอนเนี่ยเขาบอกข้อมูลไม่หมด เหมือนเขากักไง เขาไม่ให้ข้อมูลหมดเมื่อเขาให้ข้อมูลเราไม่หมดเราจะไปเก่งได้ไง ซึ่ง สิ่งที่ผมสอนเนี่ย10 วันเนี่ย ข้อมูลที่ผมสมมติ ผมเรียนรู้มา10 ปีเนี่ย คนสอนก็จะปล่อยข้อมูลทีละนิด แต่ภายใน10 ปีที่ผมรู้ข้อมูลมาหมดเนี่ย ภายใน10 วันเนี่ย10 ชั่วโมงเนี่ย ผมบอกข้อมูลคุณหมดเลยไม่มีกัก ไม่มีกักแบบให้คุณต้องมาเรียนคอร์ส2ซ้ำโดยที่ว่าเหมือนเป็นการบังคับ ไม่มีผมให้หมดอันนี้ผมก็เลย มาบอกว่า สอนเต็มที่ไม่มีเลี้ยงไข้ แล้วก็ไม่มีใครกล้าพูดเหมือนผม ว่ารับรองผล 100% ว่าเรียนแล้วดูดวงเองเป็นแน่นอนเอาอย่างนี้ถ้าคุณไปเรียนที่ไหนก็แล้วแต่ คุณก็อาจจะถามคนที่สอน ถ้าหนูเรียนแล้วเนี่ยรับรองผล 100% ไหมว่าหนูเรียนจบคอร์สนี้แล้วอ่ะคอร์สหนึ่งที่เรียนกับ คนสอนเนี่ยหนูอ่ะ ดูดวงยูเรเนียนเองเป็นแน่นอน 100% ดูดวงรายปีรายเดือนรายสัปดาห์เป็น คุณย้ำกับคนที่คุณจะไปจ่ายตังค์เขาอะ ว่าเขาอะ รับรองผล 100% เปล่า ถ้าเขาตอบอ้างนู่นอ้างนี่ว่ามันต้องไปฝึกเอ๊ะก็แสดงว่าคุณก็อาจจะโดนเลี้ยงไข่ คือคนสอนบอกข้อมูลคุณไม่หมด เพื่อดึงให้คุณมาเรียนคอร์สต่อไปเหมือนเขาจะเอาตังค์คุณต่อไง อันนี้คือผมบอกเทคนิคให้นะ ก็สำหรับ คนที่สนใจอยากสมัครสมาชิกช่องรายเดือนทั้งสองช่องเนี่ย วันที่เกิดเหตุการณ์ทั้งสองช่องยังไม่เหมือนกัน คุณก็แอดไลน์มาผมจะหาจุดเจ้าตาฟรีมูลค่า444 บาทให้คุณ คุณจะได้รู้ว่าคุณดูราศีไหนก่อนหลังแล้วก็ ดาวดวงไหนมีอิทธิพลกับคุณมากน้อยนะ คุณจะได้ดูคลิปก่อนคนที่ไม่ได้เป็นสมาชิก30 วัน ระหว่างดูคลิปจะไม่มีโฆษณาอันนี้ผมก็เลยมาประชาสัมพันธ์ นะ แล้วผมจะอ่านความหมายดาวทิพย์เซอุสก็คือการอำนวยการทิศทางอำนาจที่ต้านทานไม่ได้ครับ การกระทำตามเป้าหมายที่กำหนดไว้กิจกรรมที่มีแผนไว้โดยสมบูรณ์เป้าหมายระยะยาวนะครับเครื่องจักรที่ใช้พลังงานไฟหรือความร้อนอันรุนแรงการระเบิดของไฟดวงใหญ่เครื่องจักรกลผลผลิต เครื่องจักรที่ใช้พลังงานไฟเนี่ยอาจจะหมายถึงมือถือคอมพิวเตอร์อย่างนี้ก็ได้นะครับ ความร้อนรุนแรงก็คือใช้ไฟแบตเตอรี่มันก็จะร้อนใช่ไหม การระเบิดของไฟดวงใหญ่เนี่ยมันก็สามารถตีความหมายว่าข้อความที่ส่งเข้ามาอย่างเงี้ย ไลน์ที่เด้งเข้ามา Messenger ที่เด้งเข้ามาโทรศัพท์ก็ได้นะกริ้งเข้ามาอย่างนี้ก็ได้ แล้วก็ผลผลิตก็คือเหมือนเราได้เรื่องความสำเร็จแล้วก็การกระทำตามที่เป็นไปตามเป้าหมายเหมือนเราคิดไว้อะ เราอยากจะแบบขายของนี้ให้ได้นะก็มีโอกาสที่จะขายได้หรือเราอาจจะแบบอยากจะไปทำงานหน้าที่นี้ทำออกมาเนี่ยให้แบบถูกใจลูกค้าให้ออกมาแล้วประสบความสำเร็จก็สามารถที่จะตีความหมายลักษณะแบบนี้ได้นะครับ ก็คือเป้าหมายทิศทางที่ประสบความสำเร็จนะครับ คราวนี้เรามาดูจุดเจ้าตาจันในการโคจรจริงวันนั้นก็ มาทำมุม 135 องศากับดาวทิพย์แอนเบตอสก็คือสภาวะวัตถุดิบต้นทุนเดิมที่มีอยู่ก็คือ สามารถแปลว่าคุณอาจจะมีทักษะบางอย่างพิเศษบางอย่าง ที่คุณสามารถที่จะแบบทำแล้วเนี่ยถูกใจกับลูกค้า ลูกค้าอาจจะพอใจในผลงานของคุณ แล้วก็ชื่นชมผลงานคุณแล้วก็ หรืออย่างหนึ่งก็แปลว่า คุณทำบางสิ่งบางอย่างเนี่ย ที่คุณเองอาจจะแบบมีความรู้สึกว่าผลงานออกมาเนี่ยเราพึงพอใจอย่างนี้ก็ได้ หรือคุณอาจจะได้ของบางอย่างอ่ะที่เรามีความรู้สึกว่าหามานานว่าถึงช่วงนั้นเนี่ยคุณเจอแล้วคุณก็เลยแบบมีความรู้สึกว่า ได้ของที่เราถูกใจอย่างนี้ก็ได้นะครับของถูกใจที่เกิดจากสภาวะที่เรา อยากจะได้มานานหรืออยากจะ หาตรงนี้หรืออยากจะแบบทำให้มันเกิด ไอ้ ความสำเร็จตรงนี้เกิดขึ้นพอถึงช่วงนั้นก็มีโอกาสที่มันจะมีเรื่องของ สิ่งที่เราได้ของถูกใจหรือความสำเร็จที่มันเกิดขึ้นกับเราอันนี้ก็สามารถตีความหมายในลักษณะ แบบนี้ได้นะครับ คราวนี้เราก็เอาดาวสองตัวมารวมกันก็คือ ดาวเสาร์นะครับ มาสู่รังสีรวมกับดาวทิพย์ นี่นะครับโพไซดอนนะครับ จุดที่มาสู่รังสีตรงนี้ก็คือมาเจอกับดาวทิพย์คิวปิโดคิวปิโดก็คือเหมือนดาวศุกร์ก็คือเรื่องของความรักความสุขใจเรื่องของเงินอันนี้ก็จะเป็นจุดที่บอกว่าก็มีโอกาสที่คุณจะมีเรื่องความสำเร็จบางอย่าง ที่เกิดขึ้นในลักษณะที่อาจจะได้เรื่องของเงินเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นในแบบที่ตัวนี้ครับที่เราไม่ได้คาดคิดคาดฝันมาก่อนเพราะว่า จุดที่มาสู่รังสีตรงนี้ทำมุม135องศากับดาวยูเรนัสยูเรนัสก็คือเรื่องต่างประเทศเรื่องที่เราไม่ได้คาดคิดคาดฝันที่เกิดขึ้นแบบรวดเร็ว เช่น คุณอาจจะมีเรื่องความสำเร็จมีคนทักมาผ่านทางโลกออนไลน์อินเทอร์เน็ตหรือข้อมูล โลกไซเบอร์ มกรก็คือราศีของเดือนมกราคม คือดาวประจำราศีของมกรเนี่ยมันคือแพะภูเขานะ มันไม่มีนะไอ้มังกรเนี่ย ถ้าเป็น pattern astrology เนี่ย มันจะเป็นแพะภูเขา เพราะอะไรเพราะว่าปรัชญาของแพะภูเขาอ่ะ มันคือดาวประจำราศีมันคือดาวเสาร์ มันแปลว่า คุณจะเห็นที่ผมอธิบายเรื่องแพะภูเขา คือแพะภูเขาที่มัน ปีนเหวปีนยอดผา แล้วมันเดินข้างเหวมันไม่มีสัตว์ไหนที่ทำแบบเขาได้ คือ อันเนี้ยแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าที่เขาบอกว่าเป็นมังกร pattern astrology มันแล้วปรัชญาของมังกรมันคืออะไรอ่ะ มังกรในโลกนี้มันมีเหมือนสองสปีชีส์ด้วยนะ มังกรแถวจีน ตะวันออกเนี่ยตัวมันจะยาวๆเหมือนโอ่งราชบุรีโอ่ง ลายมังกรอ่ะ ตัวยาวๆอ่ะ แล้วมัน พ่นไฟที่ปากอ่ะไม่ได้ ถูกไหม แต่ถ้ามังกรยุโรปแบบเหมือนแฮร์รี่พอตเตอร์หรืออะไรอย่างเงี้ยแบบ Lord of the Rings หนังที่คุณดูฮอลลีวูดเนี่ย มังกรตัวมันจะใหญ่ๆมีปีกใหญ่ๆเหมือนค้างคาว บินได้หางปลายเหมือนลูกศรธนูสามเหลี่ยม และที่สำคัญ คอมันยาว คอมันยาวตัวมันอ้วนๆหน่อย ตัวใหญ่ และ มันพ่นไฟได้ คุณลองสังเกตไหมล่ะ ตกลงแล้วถ้าเขาบอกว่ามังกร Western Astrology ราศีมังกร แล้วมังกรไหนอ่ะยุโรปมังกรยุโรปหรือมังกรจีน อ่ะคุณคิดตามผมถูกไหม แล้วอ่ะโอเคมังกรแล้วยังไงอ่ะ แล้วปรัชญาของมังกรมันคืออะไรอ่ะ มังกรจีนอยู่ไหนอ่ะ อยู่ข้าง วังเทียนอันเหมินที่เมืองจีนเหรอ หรืออยู่ทางขึ้นบัลลังก์จักรพรรดิโต๊ะจักรพรรดิฮ่องเต้นั่งใช่ไหม หรือถ้ามังกรยุโรปอ่ะ มังกรยุโรปมันอาศัยที่ไหนอ่ะ ใครรู้มั่ง เราดูในหนังมันก็ไม่รู้ใช่ป่ะ มันอยู่ในถ้ำเหรอ อ่ะ แล้วถ้าเกิดเขาบอกว่า ปรัชญามันคือราศีมังกร Western Astrology ราศีต่อไปราศีมังกร แล้วปรัชญามังกรมันคือดาวเสาร์แล้วดาวเสาร์มัน แล้วมังกรมันทำไมอ่ะ ก็เนี่ยเห็นไหมมันก็ไม่ใช่แล้วอ่ะ แต่ว่าแพะภูเขาเนี่ย คือทั้งโลกเนี่ยมันเป็นแพะภูเขาหน้าเหมือนแกะมีหางวน มีเขาวนๆข้างหูหางเป็นบา คือแพะภูเขาก็คือแพะที่มันอยู่ตามหน้าผา คือเรื่องนี้ผมขอพูดนิดนึงเพราะว่า มันจะทำให้คนไทยเนี่ยตื่นจากสิ่งที่คุณน่ะ คิดว่ามันเป็นมังกรเนี่ย มันไม่ใช่ ปรัชญาของมังกรมันคืออะไรอ่ะ เอาแค่ มังกรสปีชีส์ไหนอ่ะสปีชีส์คือสายพันธุ์อ่ะ มันสายพันธุ์เมืองจีนตะวันออก หรือว่าสายพันธุ์ยุโรป ถูกไหม แล้วมันอยู่ไหนอ่ะ แต่แพะภูเขาเนี่ยปรัชญามันคืออะไร มันแปลว่าไม่มีใครสามารถทำแบบแพะภูเขาได้ที่มันปีนกำแพงเหมือนภูเขาที่มันชันแบบ80องศาเหมือนกำแพงอะมันปีนได้ มันขึ้นไปอยู่ยอดเขาเอเวอเรสต์แล้วมันเดินตามเหวอ่ะ คือพื้นที่เดิน30เซนแล้วมันเดินแล้วมันไม่ตกมาตายอ่ะมันเดินเนี่ยมันเกิดมายันมันแก่ตายอ่ะ แล้วมันปีนขึ้นปีนลงอ่ะ ไม่มีสัตว์ไหนทำได้อันนี้ก็คือปรัชญาของดาวก็คือว่ามันเป็นดาวเสาร์ที่ คนอื่นทำไม่ได้ ฉันทำได้มีข้อจำกัด การหาเงินผ่านโลกออนไลน์หรือว่ากิจกรรมที่ทำให้คุณสามารถประสบความสำเร็จได้แบบรวดเร็ว แล้วก็แบบที่เราไม่ได้คาดคิด เช่นมีความรู้สึกว่า เราอาจจะไม่ได้เรื่องความสำเร็จตรงนี้จนถึงช่วงนั้นก็มีโอกาสที่เราจะได้เรื่องความสำเร็จตรงนี้เกิดขึ้นได้นะครับ สำหรับคนที่ฟังคลิปนี้ครั้งแรกฟังไม่รู้เรื่องแน่นอนฟังหลายรอบนะครับผมอ่านจากวงโคจรจริงนะครับ สำหรับคนที่สนใจอยากสมัครสมาชิกช่องรายเดือนนะครับผมมี2ช่องช่อง Uranian รายเดือน100บาทนะครับ ช่อง Uranian Line ครับช่องที่2รายเดือน80บาท คุณสมัคร2ช่องครับคุณทักมานะครับ ผมจะหาจุดเจ้าตาฟรีมูลค่า444บาทนะครับให้คุณนะคุณจะได้รู้ว่าคุณจะมีจุดเจ้าตาอยู่ในราศีไหนหรือแบบ ดาวไหนมีความสำคัญที่เกิดขึ้นกับคุณนะครับ คือมันจะเป็น วงโคจรของคุณแน่นอนนะครับ 100% ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับเพราะมาจากวันเดือนปีเกิดของคุณนะครับ สำหรับคนที่ใช้ iPhone ไม่เห็นปุ่มสมัครคุณทักมาครับผมจะหาชุด วิธีที่คุณสมัครได้แน่นอนนะครับเพราะ iPhone ไม่เห็นปุ่มสมัครแต่ผมหาวิธีสมัครได้นะครับ คุณก็ทักมานะครับสำหรับคนที่เห็นปุ่มสมัครนะครับแต่ทำไม่เป็นสมัครไม่เป็นนะครับทำยังไงคุณก็แอดไลน์มานะครับเดี๋ยวผมจะหาวิธีคุณสมัครได้แน่นอนนะครับเราจะได้มาเป็นสมาชิกแบบคนในครอบครัวเดียวกันนะครับ พูดคุยกันได้นะครับ แล้วก็ใครจะเป็นสมาชิก2ช่องวันที่เกิดเหตุการณ์จริงทั้ง2ช่องจะไม่เหมือนกันนะครับไม่ตรงกันนะครับ แล้วก็คุณจะได้ดูคลิปก่อนคนอื่นล่วงหน้านะครับ30วันนะครับขึ้นไปเลยนะครับ ระหว่างดูคลิปจะไม่มีโฆษณาไม่มีสิ่งมารบกวนคุณนะครับทำให้คุณดูแบบชิลมากชีวิตคุณจะมีความสุขมากนะครับ นะรายได้ YouTube ไหนผม 70% นะครับเป็นค่าใช้จ่ายที่ผมเอามาซื้ออุปกรณ์คอมพิวเตอร์ในการตัดต่อนะครับไม่ได้ทำให้ผมร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีนะครับ เงินนี้ก็ตอบแทนกับทุกๆคนนะครับ แล้วก็สุดท้ายนี้ผมต้องขอขอบคุณนะครับสมาชิกช่องรายเดือนนะครับทั้ง2ช่อง ที่คุณยังเป็นสมาชิกผมอยู่นะครับยังไม่ทอดทิ้งผมไปไหนนะครับคุณคือผู้สนับสนุนที่สำคัญที่สุดนะครับ นี่ผมบอกจากใจจริงนะครับขอบคุณนะครับที่ยังไม่ทิ้งผมไปนะครับ ยังสนับสนุนผมอยู่นะครับ คืออันนี้ผมก็เลยมาขอขอบคุณนะครับจากใจนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูนี้ต่อนะครับ เรามาดูนี้ เราเอา สมการ3ตัว a บวก b ลบ c คือ a ก็คือดาวเสาร์ c ก็คือ ดาวอาทิตย์โพไซดอน มันเจอกับ จุดเจ้าตาอาทิตย์ ก็คือสมการ3ตัวครับ a บวก b ลบ c อันนี้นี่ก็ มาเจอมุม45องศานะครับกับดาวอาทิตย์วาคนุส วาคนุสก็คือพลังอำนาจที่ไม่สามารถต้านทานได้นี่ก็จะเป็นจุดที่บอกว่า แปลความหมายว่า แบบฉบับหรือตัวอย่าง แบบอย่างที่ยิ่งใหญ่ ปลุกใจให้เอาเยี่ยงอย่างและตั้งไว้อุดมคติอันสูงส่ง อำนาจทางปัญญาอิทธิพลอันใหญ่หลวงทางปัญญา คือมันเป็นความหมายที่ดี แปลว่าคุณสามารถที่จะสร้างสรรค์ผลงานบางอย่างที่ เรามีความรู้สึกว่าอาจจะหาข้อยุติบางอย่างหรือว่าลูกค้าอาจจะชอบผลงานคุณ หรือว่าแบบเราอาจจะมีเรื่องของผลประโยชน์บางอย่างที่เกิดขึ้น ผลประโยชน์บางอย่างที่เกิดขึ้นกับเราเงี้ย ซึ่งเราพึงพอใจอย่างเงี้ยก็ได้ หรือลูกค้าแบบ พอใจผลงานคุณอย่างเงี้ยก็ได้ องค์กรอย่างเงี้ยก็ได้ ทีนี้เราก็ มาดูตรงนี้จุดอิทธิพลอีกจุดหนึ่งตรงนี้นะครับ อีกจุดหนึ่งตรงนี้ก็มาเจอกับ เมริเดียนก็มาโยงสุรสีกับดาวทิพย์วาคนุษก็คือพลังอำนาจที่ไม่สามารถต้านทานได้ อันนี้เนี่ยก็ เป็นลักษณะแบบประมาณความหมายว่า กิจกรรมที่เราสามารถที่จะแบบ มีเรียกว่ามีอำนาจการต่อรองหรือว่าได้ความสำเร็จ ที่เรา ไม่ได้คาดคิดแบบนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ คราวนี้เราผมมาโยงนี้ก่อน ดาวเสาร์สุรสีกับดาวทิพย์ อาพอลอนใช่ไหมมาเจอจุดเจ้าตาจันทร์ด้วยจันทร์ ตรงนี้ สมการ3ตัว A บวก B ลบ C ก็มาเจอจุดเจ้าตา Ascendant อันนี้ก็จะเป็นจุดที่จะบอกเรื่องของความสำเร็จ ความสำเร็จทางด้านปัญญาก็คือคุณอาจจะมีความคิดไอเดียบางอย่าง ที่โดดเด่น ทำให้ เราแบบ สามารถที่จะแบบ นำความสำเร็จที่มีความแตกต่างจากเดิมได้ แล้วก็ มันมีดาวทิพย์ตัวเนี้ย อาพอลอนนั่นคือเรื่องของความสำเร็จ ซึ่งตรงนี้ก็สามารถที่ตีความหมายว่า เป็นเรื่องความสำเร็จชื่อเสียงประสบการณ์ นะ อันนี้ก็สามารถที่แบบ เป็นความหมายที่ดีอ่ะ ทีนี้เรามาดูตัวหนึ่งก็คือ จุดที่มาอิทธิพลจุดอิทธิพลจุดหนึ่งตัวนี้ก็เจอดาวทิพย์ฮาเดส อันนี้ก็จะเป็นประมาณว่าคุณอาจจะแก้ปัญหาบางอย่างที่มันยากๆได้ หรือบางคนอาจจะขายของเก่าที่แบบเนิ่นนานมาแล้วสามารถขายได้หรือแบบ ช่วยเหลือบางสิ่งบางอย่างแก้ปัญหาบางอย่างแล้วโดดเด่น ทำให้คุณสามารถที่แบบมีเรื่องของความสำเร็จ ในลักษณะของการแก้ปัญหาได้ หรือบางคนแบบขายของเก่ามือสองเงี้ยคุณอาจจะขายได้ก็ได้ว่า คือฮาเดสมันจะแปลว่าอย่างนี้อ่านให้คุณฟังนะคุณจะได้ไปประยุกต์กับสิ่งแวดล้อมอาชีพของคุณนะ เพราะว่าคนที่ฟังคลิปผมมันมีหลายหลายอาชีพนะ ฮาเดสแปลว่าความยากจนความด้อยต่ำพลังทำลายจากอดีตขยะความสกปรกลังเลรีรอความล่าช้าเนี่ยความหมายทั่วไปความยากจนความไม่ราบรื่นขยะมูลฝอยความเจ็บป่วยชนิดเรื้อรังหรือตกอยู่ในสภาวะผิดปกติหรือยากลำบากทุกขเวทนาความเป็นม่ายโรคติดต่อของเก่า ซึ่งอันนี้มันก็จะแปลความหมายของมันว่า คุณมีโอกาสที่คุณจะมีเรื่องของการแก้ปัญหาแบบนี้ก็ได้ความสำเร็จเหมือนบางคนขายของมือสองเงี้ยคุณอาจจะแบบขายได้ ขายของเก่าแล้วบางคนแบบเจอ การเข้าไปแก้ปัญหาช่วยเหลืออย่างเงี้ยคุณสามารถทำได้อย่างเงี้ย ซึ่งแต่ละคนเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันว่าวิถีชีวิตแล้วก็อาชีพแต่ละคนอย่างเงี้ยสิ่งแวดล้อมแต่ละคนมันจะมีข้อแตกต่างกันนิดนึงนะครับ แล้วก็อีกอันนึงก็คือเจอเงี้ย โนดโคโนด Node ก็คือจุดเจ้าตาคือความสัมพันธ์ที่เราติดต่อคนที่เราคุ้นเคยแล้วก็ Co-node ก็คือ ผู้ใหญ่หัวหน้าครอบครัวเจ้าของบริษัทผู้บริหารประเทศการเปลี่ยนตำแหน่งการได้ตำแหน่งอำนาจอยู่ในมือคือคุณอาจจะมีเรื่องของความสำเร็จที่เกิดขึ้น แบบที่มันโดดเด่น ที่เรามีความรู้สึกว่า อาจจะมีลูกค้ามาติดต่อคุณก็ได้หรือคุณอาจจะแบบ เหมือนแบบได้เรื่องความสำเร็จบางอย่างอย่างเงี้ย ที่คนอื่นอาจจะทำไม่ได้ดีเท่าคุณแต่คุณทำได้นะ ซึ่งอันนี้ก็ สามารถที่เกิดขึ้นกับคุณได้นะครับ ก็ ใครฟังครั้งแรกงงแน่นอนฟังไม่รู้เรื่องฟังหลายรอบนะครับแล้วฟังมันมีสมาธินะครับ ก็สุดท้ายนี้นะครับผมขอให้พลังที่ดีสถิตอยู่กับทุกๆคนนะครับขอให้ทุกๆคนนะครับฝ่าฟันความเลวร้ายความยากลำบากไปได้นะครับมีเงินเต็มกระเป๋านะครับมี การงานที่ประสบความสำเร็จนะครับมีความรักที่หวานชื่นแล้วมีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับแล้วกลับมาฟังคลิปผมดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในโอกาสหน้านะครับ งั้นแค่นี้นะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ